คำคมธรรมะประจำใจวันนี้ คนฉลาดทำเคราะห์ให้เป็นโอกาส แต่คนประมาททำโอกาสให้เป็นเคราะห์ จากสมเด็จพุทธโฆษาจารย์ ปอ ปยุตโต สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ หมอกี้ปังๆนะ มารายงานตัวครับผม และตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไป ดาวอาทิตย์จับมือคู่กับดาวพุธครับ โคจรเข้าสู่เรือนราศีพิจิกนะ ส่งผลให้ดวงชะตาครึ่งเดือนหลังของทุกลัคนาราศีเนี่ย ล้วนแล้วแต่มีความเฮงมีความปังนะครับ ลักษณะจะเป็นการใช้สติปัญญานะ เปลี่ยนจากเคราะห์ร้ายให้กลายเป็นทรัพย์นะครับ มาดูกันว่าลัคนาราศีของท่านจะต้องจับประเด็นใช้สติปัญญาในด้านใดเพื่อการโกยทรัพย์นะ แล้วก็มาติดตามรับชมกันนะครับผม และคลิปนี้นะครับผมก็เป็นคิวของชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับผมสำหรับท่านที่ทราบแล้วนะครับว่าตนเกิดอยู่ในลัคนาราศีกรกฎท่านก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยครับจะมีผลเต็มๆตรงๆกับท่านเลย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับผู้ที่ยังไม่ทราบครับให้พิจารณาที่วันเกิดนะหากท่านเกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก กรกฎาคมจนถึงวันที่ สิบห้า สิงหาคมนั่นหมายความว่าท่านมีความคล้ายคลึงกับชาวลัคนาราศีกรกฎเป็นอย่างมากครับท่านก็สามารถฟังคลิปนี้ได้ด้วยเช่นกัน และอีกวิธีหนึ่งนะครับทางหมอคิปังปังก็ได้จัดทำคลิปวิธีการเช็คลัคนาราศีแบบง่ายๆนะครับผ่านทางเว็บไซต์เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ช่องคำอธิบายด้านล่างนะครับท่านเข้าไปคำนวณนะเข้าไปเช็คหาผลลัพธ์นะครับและค่อยย้อนกลับมาให้ดูให้ตรงกับลัคนาราศีเกิดของท่านเพื่อความแม่นยำสูงสุดแบบนี้ก็เป็นได้นะครับ ดาวอาทิตย์จับมือคู่กับดาวพุธครับออกฤทธิ์เป็นคู่มหาทรัพย์มหาปัญญาส่งผลอย่างไรกับชาวลัคนาราศีกรกฎบ้างมารับฟังกันนะครับผม หลังจากช่วงกลางเดือนตุลาคมถึงช่วงพฤศจิกายนที่ผ่านมาช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับดาวมฤตยูครับได้ออกฤทธิ์ทำให้ทุกลัคนาราศีเนี่ยจะต้องเจอกับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงได้พบเจอกับวิถีชีวิตใหม่ๆมีคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตนะครับหรือบางท่านก็จะไปเจอเกี่ยวกับเรื่องของเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับเจอกับนวัตกรรมใหม่ๆบางคนก็พบช่องทางการทำมาหากินแบบใหม่ๆครับหรือบางคนเนี่ยก็ถึงขั้นเปลี่ยนแปลงรูปแบบชีวิตกันได้เลยก็มีนะครับผม และตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนจนถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคมนะครับ ดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนกระดุมพระของชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับ คำว่ากระดุมพระก็คือเรื่องของทรัพย์สินเงินทองนะครับ และดาวพุธครับเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะและวินาศนะครับผม คำว่าสหัชชะก็คือพี่น้องเพื่อนฝูงนะครับผม ญาติสนิทมิตรสหายนะ ถ้าปัจจุบันสหัชชะเนี่ยก็ยังหมายถึงเรื่องของเพื่อนๆบนโซเชียลเน็ตเวิร์กได้ด้วยนะครับ ส่วนคำว่าเอ่อพุธเป็นเจ้าเรือนวินาศ คำว่าวินาศตรงนี้เนี่ยก็แปลว่าเรื่องของการพังทลาย เรื่องของการทะเลาะวิวาทนะครับ เรื่องของเอ่อสิ่งที่อยู่ลับหลัง สิ่งที่อยู่ข้างหลังอะไรแบบนี้นะครับผม อ่า ตรงนี้ครับดาวอาทิตย์และก็ดาวพุธเนี่ยเขาก็ได้โคจรเข้าสู่เรือนปุตตะนะ อ่ะ จะเป็นอย่างไรกันบ้างมาฟังกันนะครับผม จากที่ผ่านมาในช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนนะครับ ชาวลัคนาราศีกรกฎเนี่ยก็ได้เจอกับเรื่องใหม่ๆครับ เข้าสู่บ้านเรือนของตนเองนะ โดยเฉพาะเรื่องของช่องทางการทำมาหากินรูปแบบต่างๆใหม่ๆนะครับ บางคนก็มีเหตุการณ์ที่จะต้องสูญเสีย ไม่ว่าจะเป็นบุคคลในครัวเรือนหรือของมีค่าของตนนะครับ หรือของที่อยู่ในครัวเรือนอะไรอย่างนี้เนาะ ทำให้จะต้องมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบวิถีชีวิตกันแบบใหม่เกิดขึ้นนะครับ หรือบางท่านบางคนน่ะก็ต้องทำหน้าที่ในการเอ่อ support อยู่เบื้องหลังให้กับสมาชิกในครัวเรือนนะของท่านมีการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของบุคคลนั้นๆไปนะครับผม และเมื่อถึงวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ตัวท่านเนี่ยก็จะได้มีโอกาสที่จะได้มีสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิตครับ โดยเฉพาะเรื่องของทรัพย์สินหรือของมีค่านะ หรือการเงินใหม่ๆนะครับ ที่จะเข้ามาจากช่องทางใหม่ๆ หรือท่านก็จะอาจจะไปใช้ความรู้ความสามารถทักษะวิชาชีพต่างๆ ไปจัดการแก้ไขปัญหาณช่วงเวลาต้นเดือนเนี่ย เอ่อ ของเดือนพฤศจิกายนเนี่ย และส่งผลให้หลังวันที่ สิบเจ็ด นี้ไปเนี่ย ท่านก็จะได้มีโอกาสรับการเงินจากการแก้ปัญหาจากจุดนั้นๆนะครับผม อีกกรณีหนึ่งครับนะ ท่านก็จะมีโอกาสได้วางแผนกับพี่น้องกับเพื่อนฝูงนะ เอ่อ ท่านอาจจะกำลังวางแผนเกี่ยวกับเรื่องของการมีธุรกิจนะครับ หรือการมีกิจการกิจกรรมอะไรสักอย่างหนึ่ง ร่วมกับพี่น้องเพื่อนฝูง ในการแสวงหาทรัพย์สินเงินทองนะครับ หรือมองหาโอกาสทางด้านการเงินที่ดีกว่าเดิมนะครับ ณ จุดนี้บอกได้เลยนะ ว่าเมื่อดาวอาทิตย์เขามาเจอกับดาวพุธแบบนี้ครับ สิ่งดีๆ การวางแผนดีๆ ไอเดียที่เกิดขึ้นณชั่วโมงนี้นะ หรือสิ่งที่ท่านไปร่ำเรียนทักษะใดๆมาก็ตาม มันจะเป็นที่มาของรายได้แล้วก็ทรัพย์สินก้อนโตครับ สร้างผลกำไรสู่ตัวท่านและก็ทีมงานของท่านเนี่ย ต้องเรียกว่ากอบโกยความเฮงความปังแบบเป็นทีมกันเลยทีเดียวนะ หรือจะเป็นกรณีคู่รักคู่แต่งงานครับ ที่กำลังมองหาโอกาสการมีบุตรนะ ก็จะมีโอกาสได้วางแผนอาจจะไปปรึกษาคุณหมอนะ วางแผนการมีบุตรนะครับ จุดนี้บอกได้เลยว่าจะมีประสิทธิภาพและมีโอกาสมีผลสำเร็จในการมีบุตรเป็นอย่างมากนะครับผม หรืออีกกรณีหนึ่งครับจากเดิมนะท่านอาจจะมีปัญหาความสัมพันธ์กับสมาชิกในครัวเรือนครับหรือที่อยู่เดิมมีปัญหานะจึงทำให้เราต้องมองหาที่อยู่ใหม่ๆหรือจะเป็นลักษณะของการปรับปรุงที่อยู่อาศัยให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะท่านก็จะมีโอกาสประสบความสำเร็จได้โดยง่ายครับและได้รับการสนับสนุนจากเพื่อนจากพี่น้องนะหรือท่านอาจจะได้เจอกับโปรโมชั่นดีๆในการจัดสรรหาที่อยู่ใหม่ๆจากสื่อโซเชียลเน็ตเวิร์กก็เป็นได้เช่นกันนะครับนอกจากเรื่องที่อยู่อาศัยเรื่องบ้านแล้วเนี่ยในกรณีนี้ก็จะพูดถึงเรื่องของยวดยานพาหนะด้วยนะที่จะใช้ในบ้านในครัวเรือนของท่านนะครับรวมถึงข้าวของอุปกรณ์เครื่องมือเครื่องใช้นะที่มีราคาสูงๆนิดนึงแหละในชั่วโมงนี้ท่านก็มีโอกาสได้เป็นเจ้าของได้โดยง่ายนะครับโดยการสนับสนุนจากเพื่อนพี่น้องของท่านนั่นเองนะหรือจะเป็นลักษณะไปเจอโปรโมชั่นดีๆบนสื่อโซเชียลเน็ตเวิร์กนั่นเองนะครับผม ในช่วงเวลาที่ดาวอาทิตย์และดาวพุธครับจับมือกันโคจรเข้าสู่เรือนปุตตะในวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับก็ยังทำมุมเล็งกับดาวพระราหูด้วยนะซึ่งดาวพระราหูเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะของชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับผมอ่ะย้ำตรงนี้นิดนึงนะมรณะตรงนี้ไม่ได้แปลว่าตายนะครับมรณะตรงนี้แปลว่าเรื่องของการเปลี่ยนแปลงแบบกระทันหันนะเรื่องของการสูญเสียนะครับแล้วก็มรณะตรงนี้จะพูดถึงมรดกก็ได้นะครับผมอ่าจุดนี้ครับดาวพระราหูอ่ะก็ทำมุมนะทำมุมเล็งกับทั้งดาวอาทิตย์แล้วก็ดาวพุธไปพร้อมๆกันนะอ่าแต่ดาวราหูเองเนี่ยได้ตำแหน่งเป็นนิจก็คืออ่อนกำลังลงนะครับในสถานการณ์นี้ครับก็ยังมีข้อเสียเล็กๆน้อยๆที่ควรจะต้องระมัดระวังไปพร้อมๆกันจุดนี้ขอให้ฟังไว้ด้วยนะครับเป็นแนวทางนะเพื่อป้องกันสถานการณ์บางอย่างจะได้มีวิธีรับมือกับสถานการณ์เหล่านี้นะครับแล้วก็ไปโกยทรัพย์กันให้เต็มที่นะครับ อ่ะรายละเอียดมันมีดังต่อไปนี้นะ เมื่อดาวอาทิตย์ครับทำมุมเล็งกับดาวพระราหูในจุดนี้ครับท่านจะต้องระมัดระวังเรื่องของการสูญหายของทรัพย์สินเงินทองข้าวของเครื่องใช้ของที่มีค่านะครับเป็นแก้วแหวนเงินทองอะไรต่างๆเนี่ยหรือจะมีเหตุนะครับต้องพังต้องซ่อมของอุปกรณ์ต่างๆที่อยู่ในบ้านในครัวเรือนนะและในจุดนี้เองครับก็จะเป็นสาเหตุที่ทำให้ท่านจะต้องไปแสวงหาของใหม่ๆเพื่อมาทดแทนของเดิมนะครับจะต้องมีการลงทุนกับสิ่งเหล่านี้ใหม่ๆนะบ้างนะครับผมแต่ก็ต้องบอกว่าคุ้มค่ากับการลงทุนเป็นอย่างมากครับเพราะสิ่งใหม่ๆที่เข้ามาในชีวิตเนี่ยเอ่อมันมันคือนวัตกรรมใหม่ๆคือสิ่งใหม่ๆที่ท่านเนี่ยล้วนแล้วแต่จะสร้างหาโอกาสประสบความสำเร็จจากสิ่งของเหล่านั้นนะวางแผนให้ดีกับการมีของเข้าข้อขอโทษครับวางแผนให้ดีกับการมีข้าวของเครื่องมือเครื่องใช้และชีวิตของท่านเนี่ยจะมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะจะทำอะไรก็มีโอกาสประสบความสำเร็จได้อย่างรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับผม และเมื่อดาวพุธครับทำมุมเล็งกับดาวพระราหูนะ ท่านควรจะต้องระมัดระวังคำพูดคำจาครับ วิธีการสื่อสารกับพี่น้องเพื่อนฝูงของท่านอยู่ประมาณหนึ่งนะครับ โดยในนาทีนี้ครับท่านอาจจะมีเจตนาแค่แบบหยอกล้อนะ หรือเพื่อสร้างความสนุกสนานนะครับ หรือแม้กระทั่งว่าเอออยากพูดจาอยากแนะนำเสนอสิ่งดีๆให้กับเหล่าพี่น้องเหล่าเพื่อนฝูงเนี่ย แต่คำพูดมันดันเสียดสีแล้วก็ทิ่มแทงกันเกินไปนิดนึงนะทำให้เสียความสัมพันธ์นะครับขุ่นข้องหมองใจกันไปได้นะ จะต้องบอกว่ากรณีนี้เนี่ยมันไม่ได้เป็นเรื่องของการทะเลาะวิวาทแต่อย่างใดนะครับ เพียงแต่จะเกิดปัญหาความรู้สึกแบบน้อยอกน้อยใจกันซะมากกว่านะครับ ดังนั้นระมัดระวังคำพูดคำจาในช่วงนี้ให้ดีด้วยนะครับผม ในกรณีที่สองครับ ท่านต้องระมัดระวังการแสดงทัศนคติบนโลกโซเชียลนะครับผม หากท่านใช้วาทศิลป์ไปในทางที่เสียหายนะ ไปเม้มบน Facebook ไปเม้มบน ไอ จี อะไรเงี้ย เออ ไม่ทันแบบว่ามันจะทำให้ท่านเนี่ยหมดเมตตามหานิยมนะ และท่านก็จะพลอยหมดโอกาสดีๆที่จะเข้ามาสู่ในชีวิตของท่านในอนาคตอันนี้ด้วยนะครับ รวมไปถึงต้องระมัดระวังกลุ่มมิจฉาชีพที่มาจากบนโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กนะ เช่น มีเพื่อนบน เอ่อ เพื่อนบนโซเชียลเน็ตเวิร์กครับ มาขอยืมเงินนะ แล้วก็หายไป เออ อะไรแบบนี้ก็มีนะ หรือจะเป็นอีกกรณีหนึ่งที่แบบเจอกันเยอะมากเลย ก็คือว่าจะมีฝรั่งหน้าตาดีๆ อ้างตัวว่าเป็นทหารองครักษ์นะ มาหลงรักคุณนะ อยากจะมาหาคุณขอแต่งงานด้วย แต่คุณช่วยโอนเงินให้ฉันก่อนได้ไหม แล้วฉันจะไปหาคุณเพื่อไปแต่งงานกับคุณ แล้วเขาก็จะจากไปพร้อมกับเงินที่ยืมไปนะครับผม อ่ะ ถ้าเจออะไรแบบนี้เนี่ยก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะครับ มันเป็นแก๊งมิจฉาชีพแน่นอนนะ เอาจริงๆมันไม่ใช่แค่ราศีกรกฎนะครับ มันโดนทั่วๆกันทุกลัคนาราศีกันเลยทีเดียวนะครับผม โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับกับดวงชะตาลัคนาราศีของท่าน สังเกตได้ว่าการใช้สติปัญญาที่ดีเนี่ยมันก็จะเป็นผลที่มาของการเรียกทรัพย์ให้กับตัวท่านได้เป็นอย่างมาก และก่อนจากกันไปนะครับ ด้วยการที่หมอกี้ปังๆเกิดมามีดวงเป็นจัตุสไดนะครับ ก็คือมีวาจาเป็นทรัพย์นั่นเอง ก็ขออวยพรให้ทุกท่านนะครับ จงประสบผลสำเร็จในชีวิต บุญกุศลที่พวกท่านได้ทำมา จงแปรเปลี่ยนไปเป็นเรื่องของโชคลาภ เป็นโชคบุญหนุนดวง ให้ทุกท่านมีความเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป และปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวงนะครับ วันนี้หมอกี้ปังๆก็ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกับโหราศาสตร์ที่มีความแซ่บเวอร์ในคลิปหน้านะครับผม เราจะมีอะไรมาฝากกันนะ ฝากติดตามรับชมกันด้วยนะครับ วันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ